นี่แหละเกมแต่ก่อนที่เราเคยตั้งก็คล้ายๆกันก็คือแบบนี้ นี่แหละครับ ดูเหมือนของจริงเลยเนี่ย เยี่ยม อย่างนี้ถือว่าเยี่ยมเหมือนกับกำลังถ่ายหนังว่ากันอย่างนั้นเถอะ คนลากรถนี่ไม่ใช่คนจีน จริงๆสมัยก่อนการลากรถอ่ะจะเป็นคนจีน นะ นี่ลักษณะไม่เหมือนคนจีนเลย หน้าตาจะเหมือนญี่ปุ่นมากกว่า นี่แหละครับ พวกนักถ่ายรูปทั้งหลาย นี่
ดุยสะพานแขวน
อ่าสะพานแขวน เน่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  กำลังจะดูสะพานแขวน นี่แหละครับสะพานแขวน ตัวใหม่ จะเรียกว่าใหม่ก็ไม่ใช่สร้างมาประมาณก็สิบ สิบกว่าปีแล้ว สร้างมาสิบกว่าปีแล้ว แต่ว่าถือว่าเป็นสะพานที่ใหม่ อ่า นี่สามารถวิ่งไปทาง อ่าเขาเรียกอะไรอะ ที่ชอสื่ออยู่นั่นอ่ะ มันเป็นทางที่ตัดเข้าไปได้ พระประแดง นะ ไปทางพระประแดงได้ นี่แสดงถึงวิธีการ ถ่ายวิดีโอ หรือเรียกว่าถ่ายหนังว่ากันอย่างนั้นเถอะ การถ่ายหนังสมัยก่อนก็เป็นอย่างนี้ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวนี้การถ่ายหนังก็แบบใหม่ นะ นี่แหละพวกที่กำลังจะถ่ายหนัง ต้องมีทั้งตั้งกล้อง แล้วก็กล้องถ่ายหนัง แล้วก็ตัวที่ถ่ายรูปด้วย นี่แหละ ที่เขาชมก็อยู่ที่มือสั่น ถ้ามือสั่นไม่สั่นนี่ถือว่าไม่ดี เน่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 สมัยก่อนวิธีการถ่ายหนังเป็นอย่างนี้
ตายด้วย
อ่านี่ดีกว่าสวยกว่า เออสวยกว่าที่คิด สวยกว่าที่อยากจะไปเที่ยวตรงนั้นอีก ที่ไปเที่ยวก็คือร้อนอย่างเงี้ย ร้อนอย่างนี้เห็นไหมไม่มีคนเลย ข้างล่างไม่มีคนลงไปเดิน ไม่มีคนดูด้วย เราอยู่นี่ เย็นข้างในนี่เย็น แล้วก็เห็นไปได้ทั่วหมด ฝั่งนู้นก็เป็นโกดังเก็บของ สมัยโบราณสมัยก่อนไม่มีรถยนต์ ก็ต้องใช้เรือ นี่แหละ อ๋อ อย่างนี้ไม่เหมือนคนจีนเลยนายคนลากรถเนี่ย <laughs> เอ้ยเป็นเรื่องขำ นี่อยู่บนรถ เขาเรียกอะไรรถลากนี่ มีคนลาก ให้น้องวิน กินข้าวแล้วยัง นี่ละมวยปั้ม เรียกว่ามวยปั้ม นี่ถือว่าที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ แต่ว่าสร้างได้สวยงามมากเลย และก็เพิ่งเปิดด้วย สวยจริงๆอืม
เข้ากันเข้ากัน
อ่า อ่ามีอะไรแปลกๆอ้อแม้แต่ห้องน้ำยังสวยเลย โอ้โห นี่ทำได้สวยมาก อืม อย่างกับร้านอาหาร อืม โอ้โห นี่ทำได้สวยจริงๆ อ๋อนี่ดูเหมือนเส้นหมี่ ดูเหมือนไอ้ที่เขาเรียกอะไรราเมง อะไรหมี่เตี้ยวไว้อยู่เที่ยวหน่อย อ้อทำได้เก่งจริงๆ ดูแล้วไม่เหมือนห้องน้ำ แต่จริงๆแล้วเป็นห้องน้ำ นี่รูปภาพมันก็เขียนอยู่แล้ว เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำชาย ห้องน้ำสร้างแบบเหมือนอย่างที่เขาขายก๋วยเตี๋ยว ว่าอย่างนั้นเถอะ เออ มันทำให้แปลกดูแปลกขึ้น ดูไม่เหมือนห้องน้ำ แม้แต่ที่ล้างมือนะเป็นชาม นี่แหละครับ ไม่มีใครเขาทำ มีแต่ที่นี่แหละ ถือว่าเป็นของแปลก แล้วก็เอาหม้อ มาเป็นที่อะไรล้างมืออะไรอย่างนั้นนะ ถือว่าเป็นของแปลก แล้วก็ ดูแล้วก็ แปลกมากเอาว่าอย่างนั้นเถอะ แปลก เป็นของแปลก นี่แหละครับ เป็นของแปลก ไม่เคยเห็น ดูแล้วมันแปลกจริงๆ อ่าแต่จริงๆแล้ว ก็คือห้องน้ำ นะเป็นห้องน้ำแต่ว่ามันสร้างได้แปลกสร้างได้ขำ ดูแล้วเหมือนร้านอาหารว่ากันอย่างนั้นเถอะ